ทีนี้ในนามของกศนเนี่ย อ๋อเท่าไหร่นะ
สามหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ปีหกศูนย์เนี่ยค่ะ ปีหกกว่าๆเนาะสองห้าอ๋อปีห้าสี่ตอนนั้นก็มาอยู่ท่าศาลาแล้วก็พอดีมี พอนครได้รับความเสียหายทั้งจังหวัด พอดีมีญาติที่เป็นหลานสาวอยู่ทำงานที่ที่กรุงเทพเป็นเอ่อนักบัญชีในหลายบริษัทเขาก็มีความประสงค์จะขอบริจาคให้มาสามแสนกว่าบาท โดยให้บริจาคกศนท่าศาลา ขณะเดียวกันเองกศนท่าศาลาน้ำท่วมแต่ไม่รับความเสียหาย ดิฉันเองก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเรามาซ่อมมาทำให้กับกศนท่าศาลาเนี่ยเราจะเห็นแก่ตัวเกินไป ก็เลยแจ้งมายังจังหวัดว่ามีอำเภอไหนบ้างที่รับความเสียหายให้ให้ประสานมานะคะ แล้วเราก็จะประมาณรายการมาว่ามีใจซ่อมอะไรบ้าง แล้วก็โดยเฉพาะนอกจากตำบลแล้วก็บ้านชาวบ้านนะคะ บ้านชาวบ้าน และตัวฉันเองก็ประสานกับโรงเรียนพอดีสามีทำงานอยู่โรงเรียนศาลาไอ้ท่าศาลาโรงเรียนประถมนะคะ มีลูกศิษย์ถูกน้ำแทงหมายถึงว่าบ้านทั้งหลังถูกน้ำแทง เหลือแต่ซากโครงบ้าน ดิฉันเองก็รับข้อมูลหลาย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 แห่งนะคะ แล้วก็มารับพิจารณาว่าจะให้จุดใดบ้าง ก็ลงไปช่วยไปดูข้อมูลว่าบ้านเขารับความเสียหายจริงไหมเมื่อไปลงข้อมูลเสร็จแล้วก็ประมาณการว่าเราจะสามารถจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง เขาต้องการจะมีหลังคาบ้านทำบ้านใหม่นะในส่วนที่เราช่วยได้ เราก็เลยสั่งของจากร้านยุลงให้ไปประมาณเกือบเจ็ดแปดหมื่นนะคะ นั่นคือบ้านหลังแรก ส่วนตำบลอื่นๆ อย่างเช่นท่าท่าศาลาเอง เราก็ไม่ได้รับความเสียหาย พยายามดูว่าของเองเสียหายบ้างไหมกศตำบลถ้าขึ้นบอกว่าประตูพังก็ซ่อมประตูให้ ก็อย่างอื่นไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ก็ไปให้กศนขนอมซึ่งหลังคาไป ก็ขนอมก็ได้รับความอนุสงส์งบประมาณเหล่านี้นะคะ หัวไซหัวไซเองกับบ้านที่ทำการหมู่บ้านชุมชนก็สนับสนุนไปนะคะสนับสนุนไปมีหัวไซมีขนอมนะคะ ถ้าศาลาเองเจ้าอาวาส